สำหรับพิธีทอดกฐินสามัคคีวัดพระธรรมกาย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์ ซึ่งพิธีเริ่มด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินของคณะประธานกฐิน ได้อัญเชิญเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติกันทุกท่าน อย่างสงบเสงี่ยม สง่างามและศักดิ์สิทธิ์ โดยผู้มีบุญทั่วโลกได้ร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมากผ่านระบบซูม พร้อมทั้งได้ส่งใจมาร่วมประกอบพิธีกรรม ณ ศูนย์กลางพิธี ซึ่งทุกย่างก้าวของผู้มีบุญทุกท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยความสง่างาม ทุกท่านล้วนเห็นความสำคัญของการทอดกฐิน ซึ่งเป็นมหากาลทาน หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว จากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายใจให้ใสบริสุทธิ์ ผ่องใสในการรองรับบุญใหญ่ ในพิธีทอดกฐินสามัคคีที่จะเกิดขึ้น ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่กัลยาณมิตรเกษมสุข ภมรสถิต และกลุ่มบ้านมัทุระ จะได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมถวายผ้ากฐินแด่คณะสงฆ์ ซึ่งในปีนี้หลวงพ่อทัตตชีโวรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นผู้รับผ้ากฐิน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตากล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่าด้วยค่ะ ส่วนภาคค่ำเป็นการจัดพิธีลอยกระทงธรรม โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวท่านประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม จุดประทีปโคมเอก บริเวณด้านหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ และนำกล่าวคำจุดประทีป ซึ่งวันนี้ทางวัดพระธรรมกายได้จุดประทีปผ่านจอ แอล อี ดี เป็นอักษรภาพลอยกระทงธรรม ถวายเป็นพุทธบูชา เมื่อมองแบบท็อปวิวจะเห็นเป็นรูปพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และรูปกระทงธรรม สีชมพูมีกลีบดอกบัวเรียงซ้อนกัน นอกจากความทันสมัยแล้ว ยังมีความงดงามและดึงดูดทุกสายตาที่รับชมผ่านระบบออนไลน์ สำหรับพิธีกรรมถัดมาทางวัดพระธรรมกายได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา ให้ทุกคนทั่วโลกพ้นภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งพิธีกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ ลูกพระธรรมทั่วโลกได้เข้าร่วมกิจกรรมผ่านระบบซูม โดยภาพของแต่ละท่านจะหมุนเวียนผ่านจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่ในณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ แม้ว่าจะไม่สามารถเดินทางมาร่วมพิธีกรรมได้ แต่ก็ส่งใจผ่านมาทางออนไลน์แทน ส่วนช่วงท้ายของกิจกรรมในวันนี้ เป็นการประกอบพิธีฉลองชัย สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สามพันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้าน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด จบ พร้อมทั้งประกาศเป้าหมายใหม่ สามพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้าน แปดสิบเอ็ด จบ โดยจะมีการฉลองชัยชิตังเม ในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อทัตตชีโว ครบ แปดสิบเอ็ด ปี ซึ่งจะตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ